มองกูโบพอกูเปิดให้ดูเขาบอกมันยังไม่ export แม่งก็บอกว่ากูผิด สารอกูก็รอเหมือนกันไหมไอ้ตาด ได้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกเวอร์ชันเอาเวอร์ชันนี้ไปก่อนไหมเนี่ยเวอร์ชันเนี้ย
อะไรวะ
นี่ไงเนี่ยเวอร์ชัน เนี่ยเนี่ยเวอร์ชัน limited อ่ะกูเปิดให้ฟังเลยเห็นว่าอยากดูดิ เวอร์ชันเนี้ย มึงดูไอ้ตั้มดิไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยมันใส่กางเกงมาดูชุดมาดิ นี่ไอ้เลสไอ้แม่ อย่างจี้อ่ะ เดนนี่ไอ้เหี้ยตั้มดูไอ้เหี้ยตั้มภาพแบบโคตรมืดอ่ะ
กูได้หมด
เย็ดดูไอ้เหี้ยตั้มเข้าผับไอ้ตั้มเข้าผับกับสาว NPC ไอ้ตั้มเข้าผับ ไอ้ตั้มเข้าผับ
มาครับที่แขนขวาพวกกูพร้อมที่จะซัดปืนบวก8พวกกูพร้อมที่จะวัด
นี่ไงเนี่ยมึงจะดูแค่ไหนอ่ะกูเปิดให้มึงดูนี่
มึงดูโลอย่าทำดีต่อหน้าพวกมึงรับ
เย็ดเย็ด
กูให้มึงคิด
คาลักลี่ตายแบบ
แพ้มามึงจะผิดหวังกูไม่สนใจว่ามึงแก๊งใดดีไม่
เฮ้ย
แก๊งกูแล้วกูไม่สนใคร
เช็ด
จะวัดกูมึงคง
หลุมศพอาจารย์อุด้ง
ชนะกูไม่มีทางมึงกูฝันไกลรู้จัก
เฮ้ย
DMH OC
เยโด เนี่ยมึงจะเอากี่เท่าไหร่แค่นั้นแหละน้อง มึงจะเอาแบบไหนกูให้มึงดูได้หมดอ่ะมึงดูเนี่ย
เข้าเมืองแล้วเข้าเมือง
เย้เดียนชนหอหมออ่ะ เฮ้ยมีเสียงไม่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเจอกันในมาเจอกันในมา เย็ดเย็ดดู
ตลักDMH ไว้อยู่กลางหลัง
เฮ้ย
เอาเงินมาซ้อนเงินมันอยู่ในความฝันอ้อแก๊งกูเดินตรงมุ่งตามฝันเรื่องอดีตที่ผ่านมา
เชดภาพจากกล้องวงจรปิด
มึงจะเป็นยังไงในวันที่ไม่มีแกมึงอาจจะโดนสตรีหรือมึงก็ไม่มีแบงพวกกูอยู่ด้วยใจไม่สนว่าใครเป็น
เชดเผารถว่ะ
แงนดูแก๊งกูอยู่หาอีกกี่แรงรถแก๊งกูแพงโคตรจะแรง
เย็ดเย็ด
อยากจะงัดมึงก็ทักมาละกัน
เชี่ย
ไดมอนด์เฮดพวกกูมีกันและกันมองพวกกูติดตลกเดี๋ยวกูตบวิ่งไม่ทัน
เฮ้ย
ส่องกระจก
ไอ้เหี้ยเพลงคือเพลงนี้มันเป็นแบบ Diamond Head OC เขาร้องนะไปฟังได้นะเพลงชื่อ DMH Top Rank อ่ะเพลงของ Diamond Head OC นะอันเนี้ย
มึงก็ยังคงปอดตัวมึงก็ยังคงหลอก
นี่ดู MV ก่อนดู MV ก่อน
หลอกและมึงก็ยังคงอ่อนกลับไปนอนตาไอ้กระจอก
เชโด เป็นไงน้องโคตรโฟล MV 4K น้องจะดูแค่ไหนพี่น้องดูได้หมดแค่นั้นแน่ เนี่ยเพลงใหม่ เดี๋ยวจะลงช่องหลักเพลงเนี้ยเพลงใหม่ Limited Edition กลางอะไรครับกลางอะไรเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะเพลง Diamond Head OC เขาตั้งใจแต่งนะไอ้ตัด เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำมึงไปด่าเขาได้ไง มีอีกเพลงใช่เหรอมันหลายฟังหลายเวอร์ชันจังวะไอ้สัตว์ ออกเป็นอัลบั้มเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ออกอัลบั้มแข่งกับอาสยามหรือยังไง